โอเคก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูรีวิวรถป๊อปนะครับ รถญี่ปุ่นประกอบ รถจดประกอบนะครับ นำเข้ามาประกอบในไทย แต่เป็นรถญี่ปุ่น เป็นของ Honda นะครับ 50cc หรือ 49cc นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเล่มนะครับ ชื่อมันก็ชื่อ อะไรสักอย่างครับ Giorno Honda Giorno เป็นของ Honda โดยแท้นะครับ นี่ตา Honda ทุกอย่าง Honda
จีออโน่ จีออโน่ไม่ใช่จีฮาโน่
สตาร์ทมือนะครับ เป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าควันมันไหล สวยจัดบอกเลย คันก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ คันก็ประมาณนี้ โอเค